หยุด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 ก่อนหยุดก่อนขอร้อง ขอร้องขอร้อง
ค่ะ
พี่ขอร้องหยุดก่อน
ใจเย็น
ฟังนะ <coughs> สิ่งที่เขากำลังจะพูดกับคุณ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอกสารพวกนี้มันใช้กับเขาไม่ได้คุณต้องฟังเขาด้วย
ค่ะเขาพูด ค่ะ
อย่าตะแบงมากกันทั้งคู่นะฮะฟังผมก่อน เอกสารอันนี้มันเป็นเอกสารโอนลอยที่เป็นตัวจริงเท่านั้น
ใช่แต่ว่ารถมันยังซ่อมไม่เสร็จไงพี่
เพราะคนที่ คุณ คุยกันเองแล้วกัน
ค่ะ
ไปคุณคุยกันเอง
เดี๋ยวใจเย็นที่ผม
ค่ะ
ไม่คุณคุยกันเองเลย คุณคุยกันเองเลย
ค่ะ
คุณคุยกันเองเลย
เชิญครับพี่หนุ่ม
ไม่กล้าคุยเลย
ไม่ มันกำลังดีอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าพี่ขี้เกียจอธิบายผมจะพูดปุ๊บมันก็อย่างนี้กันไง
ปอมแปมใจเย็นให้พี่หนุ่มสรุป
ไม่คุยเลยคุณคุยกันเลย ไม่คุยกันคุณคุยกันเลยเอาคุยกันเลย คุณรู้ป่ะเนี่ยพวกคุณเนี่ยมาเนี่ยนะผมก็เปิดโอกาสให้ทุกคนอยู่ดีคุณพาแขกรับเชิญมาอีกคนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะส่วนคุณเองก็พูดแบบไปเรื่อยอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยว่าอะไรไม่เคยขัดอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไปแต่คุณต้องให้เกียรติรายการผมด้วย ถูกไหมฮะเพราะว่าผมบอกเลยว่ามันมีคนอื่นต้องมาต่อคิวรายการนี้อีก
ครับ
เวทีเนี้ยต้องใช้คือสตูเนี่ยต้องใช้แต่พวกคุณก็ไม่หยุดพวกคุณก็ยังจะแบบฉันอย่างนี้ฉันอย่างนี้ฉันอย่างนี้ทุกคนผมเข้าใจพวกคุณนะคุณกำลังเดือดร้อนกันแต่คุณก็ต้อง